At such high speeds, my body's numb. I'm running straight into the sun. I can't slow down, it's now or none. We can't back down.
SKUNK2 Thailand Honda Drag Best Record 2013 by Red Factory ครับ ครับวันนี้ทางบริษัทเรานะครับ ก็ได้จับมือกับ
แล้วก็สปอนเซอร์ทุกท่านที่ทำให้งานนี้ออกมามีความสนุกสนานนะครับ
หวังว่าคงทำให้ งานสนุกมากขึ้นนะครับ ที่บูธเราก็ จะมีนางแบบที่เคยลงในหนังสือมาก่อน
เอาละค่ะ แล้วตอนนี้นะคะอ้อมก็ยืนอยู่กับผู้จัดงานนั่นเองค่ะพี่ฟิลนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะพี่ฟิล
สวัสดีครับน้องอ้อมครับ
อย่างที่บอกว่างานในครั้งนี้เนี่ยโอ้โหเจ๋งมากๆเลยนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างกับ feedback ในวันนี้
ก็โอเคครับ ก็รถที่มาแข่งก็เยอะนะครับ แล้วก็ทางสปอนเซอร์ทุกคนก็happy แล้วก็ ผู้เข้าชมก็เยอะ ก็เหมือนทุกปีที่จัดนะครับ ปีละครั้งที่เราจัดนะครับผม
แล้วสาวๆที่มา dance แล้วก็มาล้างรถเนี่ยได้เตรียมการมาก่อนหรือเปล่าคะ
ก็เรามีco กับทาง Rush Magazine นะครับ แล้วก็ มีทางแดนเซอร์ ทางแดนเซอร์จัดมาต่างหากด้วย มาโชว์
อืม
Sexy Bikini Car Wash นะครับ แล้วก็
อืม
ไฮไลท์ของวันนี้ก็คือมีดีเจนะครับ เป็นRoxy June
ค่ะ
นะครับ มาเปิดแผ่นให้เราวันนี้ให้ Sexy Bikini Car Wash กันวันนี้ครับผม
เห็นว่ามีข้าวมันไก่มาแจกด้วยแหละ
แจกเลยเหรอเอ้ยเขามาเก็บตังค์ที่พี่นะ
แจก
ถ้าอย่างนั้นอ่ะอ๋อ
เอาจริงเหรอ เขาบอกว่าเอามาช่วยพี่ฟิลเลย อันนี้ยังไงคะ
นะครับเขาช่วยแต่เขาเก็บตังค์นะฮะ
เขาเก็บตังค์เหรอ
ไปกินมาหรือเปล่าครับเนี่ย
ไปกินมาแล้วเรียบร้อย ต้องเก็บตังค์อ้อมไหมคะ
อ๋อ ไม่เขามาเก็บที่พี่ครับอ้อมขา
เอาอย่างนั้นเดี๋ยวให้พี่ฟิลฝากกับงานในครั้งหน้าที่จะเกิดขึ้นดีกว่าค่ะ
ได้ครับก็ยังไงก็ขอฝากนะครับ งาน Skunk2 Thailand นะครับ Honda Best Record by Best Factory นะครับ ปีนี้ 2013 ผ่าน ก็น่าจะผ่านพ้นไปด้วยดีครับ แล้วก็ปีหน้าเราจะจัดทุกเป็นประจำทุกปีนะครับ ปีหน้า 2014 เดี๋ยวจะยิ่งใหญ่กว่านี้ครับผม จัดเต็มเหมือนเดิมครับ
ครั้งหน้าจะมีอะไรแบบเด็ดๆขอ
เดี๋ยวขอดูงบก่อนนะครับว่าเพลียเหมือนกันครับบางที แล้ว Monster Feel จะเป็นสปอนเซอร์หลักนะครับสัก700,000เนี่ยจัดเต็มเลยเดี๋ยวเทสโต้เปิดเลย
เดี๋ยวควักกระเป๋าออกให้เลย
<laughs> โอเคครับ
โอเคกันวันนี้ต้องขอบคุณพี่ฟิวมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับอ้อมครับขอบคุณ Monster Feel ครับ
All I need is you by my side. Dance with me until the morning light tonight. Oh, tonight. Till the music stops and you pull me close. Lose control from head to toe tonight. Oh, tonight. And I'll be loving you.
และนี่ค่ะสาวสวยข้างๆอ้อมเนี่ยค่ะ เป็นผู้เข้าร่วมภายในงานนี้ค่ะ เดี๋ยวให้แนะนำตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อเนค่ะ
วันนี้บรรยากาศภายในงานเป็นยังไงบ้างคะ
ก็สนุกดีค่ะ
มาเชียร์ใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
ไม่ได้มาเชียร์เขาให้หนูจ้างหนูเป็นตุ๊กตาหน้ารถค่ะ
แล้วคนขับไปไหนคะ
กลับไปแล้วค่ะ รถพังค่ะ
อ้าว โดนทิ้ง
รถพังค่ะ
แล้วมีเชียร์หนุ่มๆคนไหนเป็นพิเศษหรือว่าจะลากกลับหรือเปล่า
ไม่มีอะค่ะ ไม่มีใครโดนสักคนเลยค่ะ
ไม่มีใครโดนสักคนเลย โอเคค่ะ อย่างนั้นให้วันนี้เนี่ยเดินทางกลับบ้านปลอดภัยมีผู้ชายหล่อๆ ตกถึงท้องด้วย
ขอให้มีหล่อหนูไม่เจอหล่อสักคนเลยในงานเนี่ย
ถ้าเจอแล้วสะกิดบ้าง
ไม่สะกิดค่ะ คนเดียวค่ะ
<laughs> โอเค วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
Different place, take me to a different place. Come on, come on over here. Tell you what I'm drinking. Read my eyes, watch my lips, tell you what I'm thinking. Put your hands round my waist, take me to a different place.
และนี่ค่ะพริตตี้สาวอีกหนึ่งคนนะคะ สวยมากๆเลย เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ค่ะชื่อการค่ะ
อ๋อคนนี้อยากจะบอกว่าเป็นน้องสาวอ้อมเองนะคะอยากจะถามความรู้สึกวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกดีค่ะรถเยอะแยะไปหมดเสียงดังมาก
ถอดส้นสูงได้ไหม
เมื่อยอ่ะ
<laughs> ถอดส้นสูงเถอะนะสูงมากเลย
เดี๋ยวถอดให้นะ
แล้ววันนี้นักแข่งมีใครมาจีบบ้างหรือเปล่าคะ
ไม่มีค่ะ
มีใครมาเชียร์หรือเปล่า
ไม่มีเหมือนกันหรอพี่รออยู่
เอาครีเอทีฟไหม
ไหวเหรอ <laughs> พี่เขาจะเอาหนูเหรอ
อะไรคือไหวเหรอ โอ้ยเอาไหม เอา <laughs> แล้วมีใครจะลากกลับบ้านไหมวันนี้เจอหนุ่มๆหล่อๆหรือยัง
อยู่แต่ข้างในเต็นท์ไม่เห็นเจอหนุ่มๆเลย
เอาละค่ะคุณผู้ชมแล้วเรามาถึงคำถามเด็ดแล้วนะคะ อยากจะถามว่า คบแฟนคนแรกตอนอายุเท่าไหร่
เออ
เอานิ้วไหมให้นับ
15ค่ะ
15จูบแรกเมื่ออายุเท่าไหร่
นึกจำไม่ได้อ่ะ
โอ้โห จำไม่ได้นี่คือเพิ่งผ่านมาหรือว่ายังไง
เพิ่งผ่านมา
เฮ้ยใช่เหรอนี่อายุเท่าไหร่ละ28
ยัง19เอง
โอเคแล้วชุดที่แบบใส่แล้วมั่นใจที่สุดที่เรียกแบบว่าผู้ชายจะแบบมองเลย ชุดอะไร
ก็ น่าจะเป็นกางเกงขาสั้นแล้วก็ เกาะอก
อกเลยเหรอ
น่ะ
แน่นอกหรือเปล่า
ยังไม่ค่อยแน่นอ่ะพี่
อยากจะแน่นไหม
อยากมาก
ประตูน้ำหมอเทพ
โอเคเดี๋ยวเดือน 7เจอกัน
โอเคแล้วชุดนอนเนี่ยปกติใส่ชุดอะไรนอน
ความลับสุดๆไม่ไร
ปุดๆเลย ไม่ใส่นี่คือไม่ใส่ ข้างในหรือข้างนอก
ข้างนอก
ข้างนอกด้วย อย่างนั้นเดี๋ยวให้ทีมงานเราเนี่ยตามไปเก็บภาพถึงในห้องนอนได้ไหม
โอเคเดี๋ยวเปิดประตูรอรับเลยนะคะ
<laughs> อย่างนั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปเก็บภาพน้องเขาในห้องนอนกันดีกว่าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย ไปตามมานะตามมา โอ้โห คุณผู้ชมคะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับภาพบรรยากาศที่อ้อมเอามาฝากคุณผู้ชมภายในงาน SKUNK2 Thailand Honda Drag Best Record 2013 by Red Factory โอ้โห อย่างที่บอกนะคะ ว่ามีรถแข่งแล้วเนี่ยก็ต้องมีสาวสวยมาควบคู่กัน แล้ววันนี้เนี่ยสาวสวยของเราเนี่ยมาโชว์ dance ด้วย โชว์ล้างรถด้วยอย่างนี้เนี่ยอ้อมอดใจไม่ไหวแล้วค่ะ วันนี้เนี่ยต้องไป dance กันบ้างแล้ว แต่วันนี้เป็นไงคะภายในงานพี่ฟิลของเราเนี่ยจัดมาได้ดีมากๆเลยนะคะหมดเวลาของอ้อมแต่เพียงเท่านี้แล้วค่ะ อ้อมขอตัวไป Dance on the floor แล้วเจอกันใหม่ในช่วงหน้าช่วงนี้ต้องลาไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดี เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับงาน SKUNK2 Thailand Honda Drag Best Record 2013 by Red Factory พี่บูม
ครับผมต้องถือได้ว่าวันนี้เนี่ยนะฮะเราจัดเต็มให้จริง ๆ เลยแบบเต็มอิ่มกันไปเลยเนี่ยนะฮะน่าเสียดายจริงๆสำหรับคนที่ไม่ได้ไป
จ้ะ
<laughs> ลืมไปตัวเองนี่นะ
จบน้ำหน้าอดไปเลย
ไม่เป็นไรถ้าจัดงานครั้งหน้ารับรองว่าบูมไม่พลาดอย่างเด็ดขาดเลยอย่างแน่นอนนะฮะเชื่อเหลือเกินว่าคุณผู้ชมก็ไม่น่าพลาดด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ
แต่ไม่เป็นไรสำหรับใครที่ไม่สะดวกไปทางรายการของเราเนี่ยแหละก็จะนำภาพบรรยากาศสนุกๆมันๆแบบนี้มาให้ได้ชมกันอย่างแน่นอนอยู่แล้วครับ
อย่างวันนี้เนี่ย โอ้โห ดูกันไปเลยเต็มๆ1 ชั่วโมงเต็มไปเลย
ถูกต้องเลยทีเดียวนะถ้าคุณผู้ชมอยากจะชมรายการแบบนี้สนุกๆแบบนี้นะฮะสามารถติดตามรายการ Monster Feel ได้นะครับทุกๆวันอังคารเวลา 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนั่นเอง แล้วมีรีรันด้วยครับเอามีครับ
และมีรีรันนะคะ ในวันพุธตั้งแต่ 7 โมงถึง 8 โมงค่ะ 3 โมงเย็นถึง 4 โมงและรอบสุดท้ายค่ะ ตี 1ถึงตี 2 นั่นเอ
ใช่แล้วนะแล้วถ้าเกิดยังดูไม่ทันอีกแล้วครับไม่ว่างเลยวันอังคารวันพุธติดงาน
ง เข้าไปเลยค่ะที่ www.speedchannelthailand.com เข้าไปกดดูย้อนหลังได้เรื่อย ๆ เลยค่ะ
แล้วถ้าเกิดยังดูมันจะดูไม่ทันได้ยังไงใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าไม่มี
ค่ะ
ดูไม่ได้อ่ะดูแบบดูไม่ได้ทำไงอ่ะมีที่ไหนให้ดูอีกบ้างไหมอ่ะ
ดูไม่ได้สามารถติดตามชม Monster Feel Channel
ใน YouTube นั่นเองนะครับยังไงก็ลองหาติดตามชมเพราะเรามีหลายช่องทางจริงๆเลยนะฮะ
ใช่
รวมไปถึงอย่าลืมด้วยนะครับเข้าไปกดไลค์ครับทาง www.facebook.com/monsterfeel นั่นเองนะฮะคอมเมนต์ไหนโดนใจหรือถ้าเรามีคำถามไม่ให้ตอบแล้วตอบเข้ามาถูกนะฮะเราจะมีของรางวัลจากรายการ Monster Feel ที่ต้องบอกว่าเป็นของรางวัลสุดพิเศษจริงๆมอบให้ด้วยนะครับ
แจกไปเล
ถูกต้องฮะแล้ววันนี้
ยและยังไม่หมดเพียงเท่านี้พี่บูม
ยังไม่หมด ครับอะไรครับ
ยังมี Instagram ของ Monster Feel อีกด้วยเข้าไป follow กันเยอะๆนะจ๊ะ
ครับผมก็อย่าลืมนะฮะก็พิมพ์ได้เลย Monster Feel ตรงตัวนั่นแหละนะครับแต่ว่าวันนี้หมดเวลาของรายการ Monster Feel แล้วนะครับพบกันได้ใหม่ทุกๆสัปดาห์เลยทีเดียวในวันอังคารอย่างที่บอกไปเวลา5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนั่นเองวันนี้บูกับอ้อมคงต้องลาไปก่อนแล้วครับไปแล้วครับสวัสดีครับอ้อมขยับไปเลยขับด้วยเป็นคนขับด้วย
ค่ะ อะไรเข้าได้เหรอ
เขาได้เด้ นี่ไงนี่ไม่ได้อะ
อ้าว
หลังอะไป ไปเขียวอ้อมไปเขียว ไปเขียวไปเขียว ไฟแดงไฟแดง ไฟเขียวไฟเขียว